คู่ต่อไปนี้เป็นคู่เอกของรายการศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ครับ ฝ่ายแดงไหว้ครูเสร็จแล้วยืนรอที่มุมกล้องจับอยู่นี่ครับ เพชรน้ำเอก สศิริวัฒน์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์น้ำเงินนั้นไหว้ครูอยู่กลางเวทีครับ โชว์แม่ไม้มวยไทยครับในการระลึกถึงครูบาอาจารย์ท่าไหว้ครูต่างๆ เมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากัน ประวัติคู่มวยนั้นเชิญคุณ สุปรานันท์ครับ
ค่ะ ค่ะมุมแดงได้แก่เพชรน้ำเอก สศิริวัฒน์นะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ชื่อจริงสว่างสุริยวงศ์นะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
สำหรับผู้ที่ขึ้นมอบมาลัยนะครับก็คือคุณสุชาติภาษาประเทศครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมและคืนนี้คุณบุษบา คุณปริญญาเกตบุษบาจะไปโชว์ตัวที่วิลล่าคาเฟ่ครับคุณบุญเลี้ยงบอกว่าเชิญแฟนๆไปชมอย่างใกล้ชิดครับจะลองศอกบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะสำหรับเพชรน้ำเอกนะคะ ชกมวยมาแล้วทั้งหมด หกสิบหก ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด ครั้ง แพ้ หก ครั้ง เสมอ สอง ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนอิทธิเดช สบุญญาที่เวทีมวยสยาม ผู้จัดการคือคุณวิรัตภัยอนันต์นะคะ สำหรับมุมน้ำเงินได้แก่เมืองฟ้าเล็ก เกียรติวิชัยเกียรติวิเชียรค่ะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ชื่อจริงมรกตลาวันนานะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ ชกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ชนะ แปดสิบสอง ครั้ง แพ้ สามสิบห้า ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนอัครชัย ปยศนันท์ที่เวทีราชดำเนิน ผู้จัดการคือคุณชูเจริญละวีอลามวงศ์ค่ะ
สำหรับรางวัลเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยหมื่นหนึ่งจากจะสินครับน็อกได้จระเข้ฟาดหางสามหมื่นครับชกแล้วเกิดบาดแผลแตกมีค่าสามพันเข็มละห้าร้อยบาทแล้วก็ได้รับห้าปัดน้ำมันเครื่องเอซูเอดีสามฝาดำเชิญพบกับคุณบรุษครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการโกมลใบเงินกรรมการให้คะแนนข้างเวทีสามท่านได้แก่กรรมการประภัยประเทศปิยะเหลงสุดใจแล้วก็จิรศักดิ์แสงจำหลัด เพชรน้ำเอกฝ่ายแดงนั้นน้ำหนักที่มาเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครึ่งซึ่งก็มาเท่ากับเมืองฟ้าเล็กนะครับฝ่ายน้ำเงิน น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้านี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครึ่งเช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างก็ลดกันคนละครึ่งปอนด์นะครับ ยกนี้ยกที่หนึ่งครับเพชรน้ำเอกฝ่ายแดง รูปร่างก็รู้สึกว่าจะสูงยาวกว่าเมืองฟ้าเล็กฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรน้ำเอกนั้นกาดขวาในขณะที่เมืองฟ้าเล็กกาดซ้าย ยกนี้ยกที่หนึ่งครับ เพชรน้ำเอกเป็นฝ่ายเดินไล่จี้เข้าไป เมืองฟ้าเล็กต่อยขวาไปที่หน้าหมัดหนึ่งครับ เมืองฟ้าเล็กเตะขวาสูงไปที่ต้นแขนทีหนึ่ง เมืองฟ้าเล็กเตะซ้ายถีบขวายันไว้ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายต่อยซ้ายไม่โดนนะครับ เพชรน้ำเอกเมืองฟ้าเล็กต่อยขวาลำตัวแล้วก็ จับเพชรน้ำเอกเวียงออกไปครับ เมืองฟ้าเล็กถีบซ้ายที่ต้นขา เพชรน้ำเอกต่อยขวาซ้ายเข้าที่หน้าโดนไปปลายหมัดนะครับ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายเมืองฟ้าเล็กต่อยซ้ายขวาเข้าที่ลำตัวแล้วก็หน้าของเพชรน้ำเอกครับ เมืองฟ้าเล็กเดินเข้าไปสับศอกขวาไปที่แสกหน้าทีหนึ่งเพชรน้ำเอกก็ต่อยซ้ายไม่โดนนะครับเพชรน้ำเอกพยายามเดินไล่จี้เข้ามา นักมวยทั้งคู่นั้นมีอาวุธที่ถนัดก็คือการ เตะกับหมัดนะครับ เพชรน้ำเอกเดินไล่บี้เลย เมืองฟ้าเล็กต่อยขวาลำตัวเพชรน้ำเอกต่อยซ้ายที่หน้าเดินไล่จี้เข้าไป เพชรน้ำเอกถีบขวายันไว้ เมืองฟ้าเล็กก็ต่อย ซ้ายขวาลำตัวเหมือนกัน เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัวดังฉาดใหญ่เลยทีเดียว เมืองฟ้าเล็กเตะขวาสูงครับ เมืองฟ้าเล็กเตะตัดขาขวาเพชรน้ำเอกเตะซ้ายต่อยซ้ายทั้งคู่เข้าไปกอดปล้ำกัน เมืองฟ้าเล็กถีบขวายันไว้แล้วก็ มาตั้งหลักกันที่กลางเวทีครับ เพชรน้ำเอกเตะซ้าย เมืองฟ้าเล็กเตะขวาสวนเข้ามาที่หน้าแข้งทีหนึ่งหมดยกที่หนึ่งครับ
คุณเฮียเบิ้มครับดูแลอย่างใกล้ชิดโชว์ไม่มีชาร์จครับ
มาชมยกที่สองนะครับเพชรน้ำเอก สศิริวัฒน์ฝ่ายแดงกับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์นักมวยจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มาซ้อมที่ค่ายภัยอนันต์จังหวัดชลบุรีนะครับได้เปิดใจกับนกแลประยุทธ์สายคำนะครับบอกว่าสองฟอร์มผมอาจจะทำให้ผิดหวังวันนี้ก็ต้องแจ้งเกิดให้ได้ โดยเฉพาะในเที่ยวนี้ก็ซ้อมมาดีมากนะครับแล้วก็ผมเคยชนะ คู่ชกก็คือเมืองฟ้าเล็ก มาถึงน็อกที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ก็คงต้องชนะอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะแฟนมวยชาวจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็คอยให้กำลังใจผมในขณะนี้ ทางด้านเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรนั้นนักมวยจาก จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าวันนี้เตรียมตัวมาล้างแค้นแค้นต้องชำระนะครับชกกันครั้งที่แล้วผมพลาดพ่ายโดนน็อก ก็เตรียมตัวมาดีครับยกนี้ ก็คงจะต้อง ทำให้ดีแล้วก็เฉพาะในการชกไฟนี้ก็ต้อง ทำให้ดีแล้วก็ถือเป็นการแก้แค้นเช่นเดียวกันครับ นั่นก็เป็นการเปิดใจของนักมวยทั้งสองนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปครับยกที่สองเพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาในขณะเมืองฟ้าเล็กเตะขวาสวนไปที่ลำตัวทีหนึ่ง เมืองฟ้าเล็กต่อยขวาซ้ายที่หน้า สับศอกขวาเฉียดหน้าไปเลยทีเดียว เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายที่หน้าเตะซ้ายลำตัวต่อยขวาอีกหมัดหนึ่งครับ ในขณะที่เมืองฟ้าเล็ก สวนมาได้แข้งขวาเข้าที่ลำตัว เพชรน้ำเอกเดินไล่จี้เข้าไป เมืองฟ้าเล็กต่อยขวาที่หน้าเพชรน้ำเอก เตะซ้ายเมืองฟ้าเล็กก็เตะขวาลำตัวแลกกันคนละที เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่งเมืองฟ้าเล็กเตะขวาสวนมาที่ลำตัว เพชรน้ำเอกเดินไล่จี้เข้าไปอีก เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัวต่อยซ้ายเตะซ้าย ไปที่ลำตัวอีกทีนึงครับ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายพับในเมืองฟ้าเล็กต่อยขวาที่หน้า เมืองฟ้าเล็กเตะขวาถีบขวายันไว้ เมืองฟ้าเล็กวนออกไปครับ เพชรน้ำเอกก็เดินไล่จี้เข้าไป พยายามตั้งท่าจะโยนเข่านะครับ เมืองฟ้าเล็กก็ต่อยซ้ายขวา ที่หน้าของเตะขวาลำตัวอีกทีนึงเตะขวาลำตัวเพชรน้ำเอกเตะซ้ายต่อยซ้ายไม่โดนนะครับ เพชรน้ำเอกถีบขวาที่ต้นขาใช่ไหมต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัวเมืองฟ้าเล็กก็เตะขวาเบิ้ลมาที่ลำตัวสองทีติดกันเหมือนกัน เมืองฟ้าเล็กต่อยขวาซ้ายที่หน้าเตะขวาลำตัวอีกทีนึง เมืองฟ้าเล็กต่อยซ้ายต่อยขวาเพชรน้ำเอกเตะซ้ายเตะขวาแล้วครับหมดยกที่สอง
คู่เอกของรายการผ่านไปแล้วสองยกครับเราชมภาพช้าของยกที่สอง หมัดขวาหมัดซ้ายของทางด้านเมืองฟ้าเล็กนั้นยังใช้การได้นะครับ ทั้งคู่ก็เรียกว่าเป็นมวยที่มีฝีไม้ลายมือแพรวๆทีเดียว กระดูกนั้นชั้นเชิงพอกันครับ พบกับ Roller Skate Dance Music นะครับที่เดอะแกรนด์บางแคครับสีแสงเสียงทันสมัย เริ่ม ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ครับชั่วโมงละ สามสิบ บาทที่ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้าเดอะแกรนด์บางแคนอกนั้นก็มีไข่ไก่ สามกิโล แปดสิบห้า บาทครับเรียกว่าของดีราคาถูกมีที่เดอะแกรนด์บางแคพบกันนะครับ ทุกวัน สิบสี่ สิบห้า สิบแปด และ สิบเก้า นาฬิกามีราคาพิเศษครับ
ท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สามนะครับเพชรน้ำเอก ส ศิริวัฒน์ฝ่ายแดงกับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัวไปทีนึงครับเดินไล่จี้เข้ามา เมืองฟ้าเล็กไม่ยอมให้เพชรน้ำเอกเข้ามากอดปล้ำนะครับ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัวอีกทีนึงเมืองฟ้าเล็กเตะขวาเตะขวาไปที่ ต้นแขนเพชรน้ำเอกต่อยซ้ายที่หน้าครับ เมืองฟ้าเล็กเตะขวาเพชรน้ำเอกก็เตะซ้ายที่หน้าแข้งแลกกันคนละที เมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัว เพชรน้ำเอกก็เตะซ้ายลำตัวต่อยซ้ายที่หน้าเมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัว เพชรน้ำเอกพยายามถีบขวาต่อยซ้าย ก็ยังโดนไปปลายหมัดนะครับ เมืองฟ้าเล็กต่อยซ้ายขวาที่หน้าเพชรน้ำเอกถึงกับหน้าหงายเลยทีเดียว เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัวอีกเมืองฟ้าเล็กเตะขวาที่ก้านคอครับ จับขาของเพชรน้ำเอกได้ต่อยขวาสวนไปหมัดหนึ่ง เพชรน้ำเอกถึงกับคนจำเบ้าลงไปที่พื้นเวทีรีบลุกขึ้นมาชกต่อไป เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายนะครับเตะซ้ายลำตัวทีหนึ่ง เพชรน้ำเอกเตะซ้ายพับในเตะซ้ายลำตัว เมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัวบ้างเพชรน้ำเอกก็เตะซ้ายสวนมาอีกทีหนึ่ง เมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่งเตะขวาลำตัวอีก เพชรน้ำเอกถีบขวายันไว้ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งเมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัวเตะขวาเบิ้ลไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายขวาที่หน้าเพชรน้ำเอกก็ต่อยซ้ายขวาสวนมาเหมือนกันนะครับ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายเมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัวเล็กต่อยซ้ายแล้วก็มาเข้าไปจับ คอของเมืองฟ้าเล็กไว้เมืองฟ้าเล็กเอาเข่าซ้ายยันไว้เตะขวาลำตัว เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาที่หน้าครับเมืองฟ้าเล็กเตะขวาสวนมาที่ลำตัว เพชรน้ำเอกถีบขวาถีบซ้ายยันไว้ เตะซ้ายอีกทีหนึ่งเมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัว เมืองฟ้าเล็กเตะขวาต่อยขวาที่หน้าต่อยซ้ายขวา เฉียดไปเฉียดมาเลยทีเดียว เมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัวเพชรน้ำเอกก็เตะซ้ายสวนมาถีบขวายันไว้ต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายขวาไม่โดนครับเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง เมืองฟ้าเล็ก ตบหมัดซ้ายแล้วก็เตะขวาลำตัวเอาคืน เตะขวาอีกทีหนึ่ง เพชรน้ำเอกเตะซ้ายลำตัว ถีบขวายันไว้ เพชรน้ำเอกเตะ ซ้ายนะครับต่อยขวาไปที่หน้าเมืองฟ้าเล็กก็เตะขวาสวนมา เมืองฟ้าเล็กเตะขวาอีกทีหนึ่งต่อยเตะขวาลำตัวเตะขวาที่ กลางหลังไปทีนึงครับ ในจังหวะที่เพชรน้ำเอก หมุนตัวออกไปนะครับ เมืองฟ้าเล็กเตะขวาเพชรน้ำเอกเตะขวาลำตัวแรกกันคนละทีหมดยกที่สามครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงยกที่สี่ครับค่อนทางแล้วนะครับระหว่างเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ฝ่ายแดงกับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรน้ำเอกเดินไล่บี้มาครับต่อยซ้ายที่หน้าโดนเต็มหมัดทีเดียว เตะซ้ายลำตัวต่อยซ้ายที่หน้า ถีบซ้ายยันไว้เมืองฟ้าเล็กเตะขวาอัดไปที่ลำตัว เพชรน้ำเอกเดินเข้ามาครับเมืองฟ้าเล็กเตะขวา เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาลำตัวตีเข่าขวาไม่โดนครับโดนเมืองฟ้าเล็กเหวี่ยงลงไป รีบลุกขึ้นมาครับต่อยซ้ายขวาลำตัว เมืองฟ้าเล็กเตะขวาอัดที่ลำตัวเตะขวาอีกทีหนึ่งครับเตะขวาลำตัวอีกเตะขวาลำตัวเตะขวาอีกเตะขวาลำตัวเตะขวาลำตัว เพชรน้ำเอกถึงกับ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับเมืองฟ้าเล็กเข้าไปรัดเอวเพชรน้ำเอกไว้ กรรมการโกมลใบเงินแยกออกมา เพชรน้ำเอกเดินไล่จี้เข้าไปเมืองฟ้าเล็กจับเพชรน้ำเอกเวียงออกไปครับไม่ยอมให้เข้ามากอดปล้ำประกบตีเข่าเลยทีเดียว เมืองฟ้าเล็กเตะขวาเตะขวาลำตัว เตะขวาอีกทีนึงครับเพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวา เมืองฟ้าเล็กตีเข่าซ้าย เพชรน้ำเอกเดินเข้าไปเมืองฟ้าเล็กเตะขวาอัดที่ลำตัว เพชรน้ำเอกก็เดินไล่จี้เข้ามาเมืองฟ้าเล็กถีบซ้ายยันไว้ เมืองฟ้าเล็กเตะขวาเตะขวาอีกทีนึงครับเข้าที่ลำตัวโดนเนื้อเนื้อเลยทีเดียวครับเพชรน้ำเอกนั้นยังคงเดินไล่จี้เข้ามาครับ เมืองฟ้าเล็กโยนเข่าขวาลำตัวเตะขวาอีกทีนึงต่อยขวาที่หน้า เมืองฟ้าเล็กถีบซ้ายยันไว้โยนเข่าขวาลำตัวเพชรน้ำเอกเตะซ้ายต่อยซ้ายคล่อมเข้าไป เมืองฟ้าเล็กอัดเข่าซ้ายลำตัวอีกทีนึง เมืองฟ้าเล็กถีบขวายันไว้ถีบซ้ายอีกทีนึง ถีบซ้ายยันไว้ เพชรน้ำเอกเตะซ้ายต่อยซ้ายคล่อมเข้าไป เพชรน้ำเอกนั้นยังไม่ละความพยายามครับ เมืองฟ้าเล็กโยนเข่าขวาลำตัวเตะขวาลำตัวอีก เพชรน้ำเอกก็ โดนเมืองฟ้าเล็กเตะขวาอัดเข้าที่ลำตัวอีกทีนึง ถีบซ้ายยันไว้ เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายคล่อมหัวไปเมืองฟ้าเล็กเข้าไปรัดเอวของเพชรน้ำเอกนะครับ กรรมการโกมลใบเงินแยกออกมา เพชรน้ำเอกเดินไล่จี้เข้าไปเมืองฟ้าเล็กนั้น พยายามจะวนซ้ายทีขวาทีเลยครับ เพื่อรอจังหวะสอง เพชรน้ำเอกตีเข่าขวาลำตัวไปทีนึง เมืองฟ้าเล็กก็เตะขวาช้อนไปที่ลำตัว ถีบซ้ายยันไว้ เพชรน้ำเอกนั้นเสียจังหวะครับด้วยลูกถีบของเมืองฟ้าเล็ก เดินไล่จี้เข้าไปใหม่ครับหมดยกที่สี่ครับ ท่านผู้ชมครับมาชมยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ฝ่ายแดงกับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรน้ำเอกนั้นก็พยายามเดินไล่จี้ติดเข้ามาทีเดียวต่อยขวาซ้ายที่หน้า เมืองฟ้าเล็กก็ถีบซ้ายยันไว้ ส่วนใหญ่หมัดแต่ละหมัดนั้นก็ โดนไปปลายหมัดนะครับ เมืองฟ้าเล็กโดนเพชรน้ำเอกถีบซ้ายถึงกับเสียจังหวะหันหลังพิงเชือก เพชรน้ำเอกก็เดินไล่จี้เข้าไปครับต่อยซ้ายขวา เข้าที่ลำตัว ส่วนใหญ่หมัดนั้นก็คล่อมไป ไม่โอนไม่เต็มที่แล้วครับ เมืองฟ้าเล็กก็ พยายามระวังตัวรอจังหวะเตะขวาเบิ้ลไปสองทีครับได้น้ำได้เนื้อทีเดียวเตะขวา ไปอีกทีหนึ่งที่ลำตัว เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายคล่อมหัวไปแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกก็เลยพยายามจะจับเมืองฟ้าเล็กเหวี่ยงออกไปนะครับตัวเองก็ เรี่ยวแรงน้อยกว่าก็ล้มลงไปเลยทีเดียวลุกขึ้นมาต่อยซ้ายขวาเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง เมืองฟ้าเล็กถีบซ้ายยันไว้ เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาที่หน้าเมืองฟ้าเล็กก็ต่อยซ้ายขวาแลกกันครับ เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาคล่อมหัวไป เมืองฟ้าเล็กเตะขวาลำตัว เพชรน้ำเอกสับศอกซ้ายนะครับก็ไม่ โดนนะครับ ต่อยซ้ายขวาที่หน้าของเมืองฟ้าเล็กเมืองฟ้าเล็กก็วนออกไปรอบเวทีเลยทีเดียว เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวา เมืองฟ้าเล็กนั้นกาดปิดหน้าไว้รัดกุมทีเดียวเตะขวาเบิ้ลไปสองสามทีแล้วก็ขวาไปหมัดหนึ่งที่หน้าไม่โดนนะครับถีบซ้ายยันไว้ ตอนนี้ปีกลองเชิดจังหวะเร็วครับมาถึงช่วงสุดท้าย ของยกที่ห้าครับ เมืองฟ้าเล็ก ถีบซ้ายยันไว้ เพชรน้ำเอกก็เดินไล่บีกันมาต่อยซ้ายขวาไม่โดนครับ ตอนนี้ปีกลองเชิดจังหวะเร็วมาถึงช่วงสุดท้าย ของยกที่ห้าครับ เมืองฟ้าเล็กเตะขวามาที่ก้านคอทีนึงครับ ถีบขวาที่ต้นขายันไว้ เพชรน้ำเอกก็ ต่อยซ้ายขวาน้ำหนักหมัดแทบจะไม่มีเลยทีเดียวแล้วครับ เมืองฟ้าเล็กถีบขวายันไว้เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายไม่โดนขวาอีกหมัดหนึ่งไม่โดนครับ เมืองฟ้าเล็กเข้าไป กอดเอวของเพชรน้ำเอกไว้กรรมการโกมลใบเงินก็แยกออกมาหมดยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ ครับตอนนี้กรรมการโกมลใบเงินก็กำลังไปเก็บใบให้คะแนนจากกรรมการประภัยประเทศปิยะเหลงสุดใจแล้วก็จิรศักดิ์ แสงจำหลัดนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ฝ่ายแดงครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี